เจอใครวะพี่ พี่เป็นงนะ ขอแอบก่อน พี่เห็นปะนั่นน่ะ ใครวะ ใครวะพี่คือเมื่อกี้เราเดินมา ผมส่องกล้องไม่เห็นนะพี่นะ ใครวะนั่นน่ะ มาแรงแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรนะเหมือน
โอ้
เขาเรียกผมเหรอ ท่านเรียกผมนะครับ
เจ้าเห็นข้าแล้ว
ใช่ครับผมเห็นแล้วครับ
เจ้ามานี่แล้วที่นี่หนุ่ม
ผมจะมาชมธรรมชาติน้ำตกครับ
งั้นเจ้าวันนี้นั่งนี่ก่อนเถิด
มันจะดีเหรอครับท่าน
ข้าบอกให้เจ้ามานั่งเจ้าก็มานั่งสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งครับ คนใครวะ มันมีสายเลยไปใช่ไหม คนคือแบบ ได้ครับผมจะเข้าไปนั่งครับ
อืม
ไม่รู้ว่ากล้องผมจะเห็นไหมคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแบบที่ดีๆก่อนนะ เราก็ไม่รู้ว่าท่านคือใครนะพี่ๆนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมแบบ โอ้ยไม่ได้หรอก ตรงนี้ก็ได้ ท่านเป็นใครอะครับท่าน
ข้าค่อยบอก เจ้ามานั่งก่อนเถิดไอ้หนุ่ม
ได้ครับ
เจ้ามาที่นี่เจ้ามาตามหาใครหรือ
ผมจะมา เขาเรียกว่าไงน้ำตกครับมาดูน้ำตกครับ
น้ำตกมันอยู่ที่ทางกาย เจ้าอย่าไปเลย
ทำไมครับท่าน
มันไกลแสนไกลอย่างมาก
อ้าว แล้วเขาบอกว่ามันเดินไปแค่ประมาณ1 กิโลก็ถึงแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพีซีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ นาวินคนเล่นกับพี่นะคนดูใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนวันนี้ผมจะพาพี่ๆไปดูน้ำตกที่แบบเขาบอกว่าสวยมากเลยนะ ก็เป็นหมู่บ้านใกล้ๆผมเนี่ยทุกคน แต่คือมันต้องเดินทางขึ้นมาข้างนู้นนี่นะเดินมาข้างล่างนู้นนะพี่ๆคือผมอาจจะพาพี่ๆไปดูน้ำตกนะ ที่แบบว่ามีสวยมากเลยนะพี่ๆนะคือสมัยก่อนเนี่ยคนมาเที่ยวเยอะมากแต่ตอนนี้เหมือนป่ามันรกร้างแล้ว เหมือนแบบธรรมชาติก็เริ่มกลับมาเพราะว่ามันเป็นทางนะพี่ๆนะทางแบบ ทางขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะพี่ๆนะ คือทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆไปดูน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยนะคือมันเป็นน้ำตกแบบ เขาเรียกว่าไงไม่รู้ว่าเป็นน้ำตกว่าตอนนี้มันหายไปเป็นน้ำตกแล้วพี่ๆนะคือวันนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงละเที่ยงกว่าละคือผมเพิ่งเดินทางมาถึงนะพี่ๆนะ คือทุกคนก็ ลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะคือวันนี้ผมก็มาเป็นคนเดียวเช่นเคย มาในป่าถามว่า เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยพี่ๆนะคือเราเดินมาแบบเราก็เดินมาผมจอดรถไปข้างหน้านู่นนะเดินมา คือเดี๋ยวผมว่าผมจะเอารถมาจอดข้างหลังนี่ดีกว่า คือไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจออะไรไหมพี่ๆคือทุกคนเดี๋ยวเดินไปกันแล้วใช้ผมนะเดี๋ยวผมจะเดินสวนขึ้นน้ำไปเลยนะทนมันต้องเดินใช้เวลาอีกไกลนะทุกคนไปทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเราจะพาไปดูน้ำตกเลยคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะไปครับคนนี้นะก็ผมต้องเดินตามน้ำตกมาเอาตามน้ำมันนะ คือเราต้องเดินสวนน้ำขึ้นมาข้างล่างนั่นก็เป็นนู่นนะ เราต้องเดินสวนน้ำมานะพี่ๆนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนอกจากธรรมชาตินะคือผม จะมาถ่ายแบบพวกแนวธรรมชาติพี่ๆดู พอดูแล้วแบบร่มรื่นสบายใจเนี่ยมันก็ คือน้ำตรงนี้ก็สวยใสใสมากๆน้ำก็สวยแล้วก็ ใสเหมือนกันนั่นเลยทุกคนดู น้ำใสนะน้ำก็ถามว่ามีไม่มีนะแต่ไม่รู้ว่าข้างบนมันจะมีน้ำตกไหมนะ คือเขาบอกมันเป็นแบบก้อนหินแล้วก็มีน้ำไหลลงมานะ คือไม่รู้ว่าจะสวยป่ะนะพี่ๆนะเอ้ย อ๋อทุกคนก็เลยเป็นกำลังใจผมเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงผมก็ได้กินข้าว กินน้ำมาแล้วนะถ้า ไม่มีน้ำแล้วก็กินน้ำริมทางเพราะน้ำธรรมชาติคือ น้ำธรรมชาตินี่คือมันอร่อยนะ อร่อยถูกใจนะพี่คือเย็นสบายมากคือน้ำนี่โคตรเย็น โคตรเย็นเลยนะพี่ๆนะ เห็นน้ำแบบนี้พวกใสๆแบบนี้ก็กินได้นะพี่นะ น้ำเนี่ย ผมขอกินน้ำก่อนนะ น้ำนี่ใส่ถามว่าใส่ไหมใส่อยู่นะพี่ๆนะ ถามว่าใส่ก็ใส่เหมือนกันนะพี่ๆนะ น้ำนี่คือเย็นสดชื่นแล้วมั้ย น้ำนี่คือ ที่แบบ ทุกคนน้ำนี่คือเย็นสดชื่นมากๆเลยนะ คือน้ำมันใสมากๆเลยนะพี่นะ ทุกคนดูน้ำเลย ก็ใสแล้วน้ำเย็นเหมือนน้ำแบบแช่ตู้เย็นนะพี่ๆนะ คือทุกคนก็ อย่างที่ผมบอกคือ เราต้องเดินไปก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลเหมือนกันนะ ทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ เราก็จะเดินขึ้นไปหา น้ำตกกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ถ้าทุกคนเนี่ย น่ามันจะเป็นทางเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นทางสมัยก่อน มันจะเป็นน้ำทางมันจะอันนี้มันจะเป็นไปทางถ้ำนะพี่ๆนะผมถามชาวบ้านมาแล้วนะ คือมันจะเป็นทางถ้ำนะพี่ๆนะ คือเราต้องขับรถไปนะอย่างเช่นแบบพวกรถยนต์พวกวิบากอะไรประมาณนี้มันจะขึ้นไปทางนู้นนะ คนไป มันคือแบบ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจออะไรไหมพี่ๆนะ น่าจะเจอเพราะเจอน้ำธรรมชาติอะไรเนี่ย ธรรมชาติแบบอยู่เราอยู่กับธรรมชาติดีกว่า คือแบบ คือผมก็ไม่ได้เคยมาผมก็มาครั้งแรกนะคือแบบเหมือน มันเปลี่ยนไปนะ เมื่อแต่ก่อนนี่คนแบบขึ้นมาเยอะมากเลยเฮ้ย เสียงเลยวะ กิ่งไม้ตกเหรอ มันจะมีแบบ พวกวิบากพวกอะไรนะมันขึ้นมาเยอะมากเลยพี่นะ คือแบบ มันขึ้นมาเล่นน้ำกันแล้วก็มาดูพวกถ้ำนะ คือมันจะมีพวกแบบพวกสัตว์ป่าแบบว่า พวกสัตว์ป่าหมูป่าเก้ง อะไรประมาณนี้นะพี่ๆนะ คือมันจะอยู่แบบตามภูเขาตามร่องไม้ตามอะไรเนี่ยพี่ๆ คือ ข้างบนนะเขาบอกว่ามันจะระวังต้องเราต้องระวังพวกหมีนะ หมีดำๆหมีตัวดำนะพี่ๆนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไป คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบ น่าท่องเที่ยวว่าที่ท่องเที่ยวได้อีกอย่างหนึ่งนะพี่ๆนะ แต่สมัยนี้ไม่รู้ว่า จะมีคนมาอยู่อีกไหม ไม่รู้ว่าแถวเนี้ยมันมีคนมาอีกไหม สมัยก่อนมันเป็นแบบที่แบบสวยมากเลยนะมันเป็นสถาน ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะที่เขาบอกว่ามันมีน้ำตกสวยมาก โอ้ย โอ้ย เนี่ยมันเป็นพวกไฟนะไฟแบบกั้นน้ำ นี่พี่ๆ ผมก็เดินขึ้นมาในข้างในนุ้ยนะ เดินเข้ามาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เป็นพวกภูเขานะคือสมัยก่อนตรงนั้นมันเป็นโล่งไปเลยนะ ที่ผมได้ฟังจากเขานะ โอ้ย เหนื่อยมากเลยทุกคนไป คือมันโคตรสวยนะพี่นะมันมีพวกก้อนหินใหญ่ๆเยอะๆมากเลย เดินทางไหนวะเดินทางนี้ครับพี่ คนดูดิโคตรสวยเลยพี่ดู มีแต่ธรรมชาตินะ ก็ทุกคนนะ เดินไม่มา คน เฮ้ย พี่ เป็นนึงนะ เหมือนผมจะเจอใครวะพี่ เป็นนึงนะ ขอแอบก่อน พี่เห็นปะนั่นน่ะ ใครวะ ใครวะพี่คือเมื่อกี้เราเดินมา ผมส่องกล้องไม่เห็นนะพี่นะ ใครวะนั่นน่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรนะเหมือน เขาเรียกผมเหรอ ท่านเรียกผมนะครับ
เจ้าเห็นข้าแล้ว
ใช่ครับผมเห็นแล้วครับ
เจ้ามานี่แล้วที่นี่หนุ่ม
ผมจะมาชมธรรมชาติน้ำตกครับ
งั้นเจ้าวันนี้นั่งนี่ก่อนเถิด
มันจะดีเหรอครับท่าน
ข้าบอกให้เจ้ามานั่งเจ้าก็มานั่งสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งครับ คน ใครวะ มันไม่ทราบเลยไปใช่ไหม คนคือแบบ ได้ครับผมจะเข้าไปนั่งครับ ไม่รู้ว่ากล้องผมจะเห็นไหมคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแบบที่ดีๆกันนะ เราก็ไม่รู้ว่าท่านคือใครนะพี่ๆนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมแบบ โอ้ยไม่ได้หรอก ตรงนี้ก็ได้ ท่านเป็นใครอะครับท่าน
ข้าค่อยบอก เจ้ามานั่งก่อนเถิดไอ้หนุ่ม
ได้ครับ
เจ้ามาที่นี่เจ้ามาตามหาใครหรือ
ผมจะมา เขาเรียกว่าไงน้ำตกครับมาดูน้ำตกครับ
น้ำตกมันอยู่ที่ทางไกล เจ้าอย่าไปเลย
ทำไมครับท่าน
มันไกลแสนไกลอย่างมาก
อ้าว แล้วเขาบอกว่ามันเดินไปแค่ประมาณ1 กิโลก็ถึงแล้ว2 กิโลเนี่ย
ใครบอกเจ้ามา
ชาวบ้านนะครับท่าน
ชาวบ้านกันหรือ
ใช่ครับ แล้วท่านเป็นใคร
เจ้าคงฟังเขาไปคิดสภาพมาแล้วไอ้หนุ่ม
ส่วนผมก็ไม่รู้ว่า ชาวบ้านมันพูดถูกหรือพูดผิดผมก็ไม่รู้นะ แล้วท่านเป็นใครกันแน่เนี่ย
ข้าคือ เจ้าปู่นาคิน เจ้าฟังให้ดี
ท่านชื่ออะไรนะครับ
ข้าปุ่นตาคืน
ท่านชื่อปู่นาคินนะพี่ๆนะ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าท่าน เป็นใคร
ชาวบ้านในละแวกนี้ มีแต่คนรู้จักข้า เจ้าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกสินะ
อ๋อ ใช่ครับผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ
เจ้าหนู
ทุกคนก็อย่างที่
เช้านี้เจ้าต้องระวังด้วย มันมีเสือ
ฮะ มีเสือ
โอ้ย
เอ้าทำไมชาวบ้านไม่เห็นบอกผมเลยครับเนี่ย คนท่านปู่นาคินบอกว่ามันมีเสือด้วยนะพี่ๆนะ
ชาวบ้านจะให้เจ้าเป็นเครื่องสังเวยของเสือสมิง
อ๋อ
เพื่อว่าจะไม่ล่า ชาวบ้านไง
อ๋อ ทุกคนผม ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ไอ้หนุ่ม
ครับ
เจ้าไปข้างหน้าเจ้าควรระวังซะด้วย
โอ้ครับ ครับครับ
เพราะมันมีสมิง
ท่านปู่พูดอย่างนี้ผมไม่ไปแล้วครับผม ตอนแรกผมว่าผมจะมาดูธรรมชาติแบบสวยๆนี่แหละครับท่าน ทุกคนคือ ท่านปู่พูดอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าไปนะพี่ๆนะ คือไม่รู้ว่า ท่านชื่อปู่นาคินนะปู่นาคินนะพี่ๆนะ ปู่นาคินนะปู่นาคินนะคุณดู คือสมัยก่อนเนี่ยคือ ป่าแห่งเนี้ย ก่อนที่มันจะเป็นแบบพวก นักท่องเที่ยวมันมีพวกแบบ สมัยก่อนนะท่านก็พี่ๆน่าจะรู้ดีว่าสมัยก่อนมันเป็นยังไงนะพี่ๆนะป่าอุดมสมบูรณ์มากมีพวกสัตว์ป่าเยอะมากนะ ทุกคนคือแบบว่า ตอนแรกผมส่องกล้องมาไม่เห็นใครนะ คืออยู่ดีนะท่านปู่นาคินมาอยู่ตรงนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะ ท่านอยู่กับใครครับท่าน
ข้าอยู่ตัวคนเดียวสิ
อ๋อ
แล้วเจ้าเห็นใครมาอยู่กับข้าหรือ
ท่านอยู่ตัวคนเดียวมานานยังครับท่านอยู่คนเดียวมานานยังครับ
ข้าอยู่ที่นี่มาได้สักพักแล้ว
อ๋อ
ก็เวลา10-20 ปี
อ๋อ ท่านพอจะรู้กับเรื่องป่าแห่งนี้ไหมครับ
ป่าแถวนี้ มันมีอะไรลึกลับ
อ๋อ ทุกคนท่านบอกป่าไหเรียบเบียเลย
เมื่อข้าบอกไป เจ้าก็ไม่เชื่อ ข้าคงไม่บอกเจ้าไม่ได้
อ๋อท่านบอกท่านไม่สามารถบอกได้ถ้าบอกไปก็มนุษย์ทุกคนก็ไม่เชื่อนะ คือที่ผมสังเกตอะคือ มีหนึ่ง พี่ๆนะนู่น เห็นถ้ำไหม เห็นถ้ำไหม ตรงนั้นใช่ถ้ำไหมครับท่าน นั่นน่ะ ใช่ถ้ำไหมครับ
เจ้าเห็นด้วยแล้วงั้นหรือ
เห็นครับ
ใช่ พร้อม
มันเป็นถ้ำของท่านเหรอครับ
ทำนั้น เคยนะกันผมก็ใช่นะ
อ๋อ
แต่ข้าออกจากทำนั้นได้แล้ว
ทุกคน
ข้าเลยมานั่งตรงนี้
อ๋อท่านบอกแต่ก่อนท่านเป็น
เพื่อการสูดอากาศ
อ๋อ ท่านบอกแต่ก่อนท่านไปนั่งบำเพ็ญในนั้นนะ คือมันสงบดีแล้วมันมืดดีนะ คือพี่ๆทุกคนก็ แบบยังไงอะ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะพี่ๆนะ คือว่าแบบ มันเป็นป่าลึกลับนะท่านบอกถ้าพูดไปผมก็ไม่เชื่อแต่ผมนี่เชื่อทุกอย่างนะ ไม่รู้จะเชื่อยังไงพี่ๆนะ แล้วท่านทานอะไรยังครับท่าน
ข้างั้นเหรอ
ใช่ครับ
ข้าไม่ทาน
อ๋อท่านบอกท่านไม่กินนะ คือท่านนั่งบำเพ็ญอยู่ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ผมมารบกวนท่านนะครับ
ข้ารู้จักเวลาแล้ว เวลานี้ เป็นเวลาของ สัตว์ป่าออกล่า เจ้าควรกลับไปซะ
สัตว์ป่าออกล่าเหรอครับ
ใช่ หัวจัดไล่ มันอยู่ในแถวนี้
อ๋อ
อีกสักพักมันก็จะมาแล้ว
ถ้าเอางั้นก็ผมก็ ไม่รู้ว่าถ้าผมกลับไปแล้วผมจะโดนอะไรไหมครับเนี่ย
เจ้าไม่โดน จะกลับไปตอนนี้ เจ้ายังรอด
ทุกคนท่านบอกว่ามันเป็นแบบ ถามไงว่าไงคือมันเป็นพวกสัตว์ป่ามันจะออกล่าช่วงเวลานี้นะ มันพวกแบบ ถ้ามันเป็นพวก หมีป่าหมีหรือว่าสัตว์หมูป่าหรือว่าพวก อะไรเนี่ย
สัตว์ป่ามันร้องแล้ว ดู
อะไรนะครับท่าน
สัตว์ป่ามันร้องแล้ว เรียกตาสัญญาณ
อ๋อทุกคน
เจ้าไม่ได้ยินหรือ
ได้ยินครับ
มันกำลังมา
ครับผม ทุกคนเอาไงดีอะ ท่านบอกให้กลับเราก็ต้องกลับนะ
เจ้าอย่าเดิน เจ้าต้องวิ่งกลับ
ผมต้องวิ่งกลับเหรอครับท่าน
ช้ามันจะมา
ได้ครับท่าน คุณท่านบอกว่าห้ามเดินนะ คนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคนท่านสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาหาท่านอีกรอบหนึ่งครับผม คือท่านบอกว่ามันจะมีพวกสัตว์ป่ามาออกล่านะครับผม ว่าไงท่านบอกให้รีบกลับเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่ ท่านครับ ท่านเอ้าเฮ้ย ท่าน เอาละเอาดีแล้วทุกคนไป ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมต้องรีบกลับแล้วผมไม่สามารถพาพี่ๆไปใน น้ำตกนั้นได้นะพี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมท่านบอกว่าเวลาเนี้ยสัตว์ป่ามันจะออกแล้วนะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ